วันนี้ผมขอ แบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ ด้วยหัวข้อนี้นะครับ มีชีวิตเพื่อลองอ่านดูนะครับ 1 2 3มีชีวิตเพื่อ พอพูดถึงมีชีวิตเพื่อก็ได้พูดถึงเป้าหมายชีวิตของเราครับ พี่น้องมีเป้าหมายชีวิตอะไรมั่งครับผม พี่น้องมีชีวิตเพื่ออะไรครับ เกิดมา ก็เลยใช้ชีวิตไปเรื่อยๆจนชีวิตจะหมดไปอย่างนั้นไหมครับ ไม่นะ ถ้าพูดแค่นี้ แม้แต่พ่อแม่ก็คงไม่ ชื่นใจเท่าไหร่ครับที่จะพูดอย่างนั้น เรามีชีวิตเพื่ออะไร ถ้าเราไม่มีเป้าหมายมันก็มีปัญหานะครับ บางทีเขามีเป้าหมายแบบเป้าหมายของตัวเองครับ เราอยู่เพื่อความสุขของตัวเอง รู้ไหมว่าความสุขของเรามันไม่มั่นคงครับ บางทีอันนี้มีความสุขแต่พออีกไม่นานมันเบื่อครับ แล้วท่านจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อเปลี่ยนความสุขเปลี่ยนเป้าหมายชีวิตของท่านไปเรื่อยๆมีความสุขไหมครับ ไม่มีครับ ความสุข อยู่ไม่นาน แต่กลายเป็นทุกข์ ต้องไปหาความสุขอีก นี่คือชีวิตของคนที่มีเป้าหมายแบบเพื่อตัวเองครับ แต่ ผู้ที่มีเป้าหมายชีวิตของตัวเอง เพื่อถวายเกียรติพระเจ้านั้นต่างหาก เคยเห็นคนทั้งหลายที่เขา รักกันบ้างไหมครับ โทษทีไม่ใช่นะ เขารักกันแบบ คือมันกำลังคบแล้วก็รักกันจริงๆบ้างไหมครับ เขาอาจจะต้อง ประหยัดเงินที่จะซื้อของขวัญ แต่ กลับเขามีความสุขครับ ถึงแม้เขาไม่ได้กินอาหารหรือขนมที่ตัวเองอยากกินไม่ได้กินเลยเพื่อจะได้ประหยัดเงินสะสมเงินที่เพื่อซื้อของขวัญให้กับแฟนของตัวเอง ถึงแม้ไม่ได้กินเขาก็รู้สึกอิ่มใจอร่อย นะครับถึงแม้เขาจะไม่ได้ซื้ออะไรที่เขาต้องการ เขาซื้ออะไรที่แฟนต้องการ ทำให้เขากลับมีความสุข ความที่เขารักคนหนึ่งที่จะให้คนนั้นมีความสุขนั้นครับผมทำให้เขา มีความสุขเกิดขึ้นมา ในทั้งที่ ตัวเองไม่มีความสุข แปลกไหมครับ ทั้งที่ตัวเองไม่มีความสุขแต่กลับมีความสุข ใช่ นั่นคือเรียกว่ารักครับผมแล้วเราจะรักใคร ในชีวิตของเราทั้งหมดชีวิตของเราเราจะรักใครดี ในพระคัมภีร์นะครับยังสอนว่าเราจะต้องรักพระเจ้า ลองดูนะครับ ให้เรา อ่านอีกครั้งหนึ่งดูครับผม1 2 3มนุษย์เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร นั่นน่ะสิครับมนุษย์เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ในโรมบทที่11ข้อที่36นั้นได้ เขียนไว้ว่าอย่างเช่นนี้ครับ1 2 3เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ขอพระเกียรติ จงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน สิ่งสารพัดมาจากใครนะครับมาจากพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิต ผู้สร้างสิ่งของสารพัดทุกสิ่งครับ เมื่อพระองค์ทรงสร้างพระองค์ก็มีเป้าหมายในการสร้างครับ ชีวิตของท่านที่กำลังดำเนินชีวิตอยู่ ชีวิตเด็กทารกที่ยังอยู่ใน อ้อมอกของคุณย่าเอกนะครับ ก็ยังมา โดยมีเป้าหมายครับ เพราะว่าผู้สร้างไม่ได้สร้างแบบบังเอิญแต่สร้างด้วย เป้าหมายอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้น ใครที่ดูถูกชีวิตของใคร จงรู้แน่ว่าเขาดูถูกพระผู้สร้างชีวิตของเขา นะครับแล้วสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เราจะได้เรียนรู้ต่อไปครับแต่ว่าในสิ่งสารพัดมาจากพระองค์และโดย พระองค์ด้วยครับ ไม่ใช่โดยบังเอิญไม่ใช่โดย เทพเจ้าทั้งหลายแต่โดยพระผู้สร้างคือพระเจ้านะครับแล้วเพื่อพระองค์ ทุกอย่างสร้างเพื่อพระองค์เมื่อผมได้เรียนการเชื่อมเหล็กครับ ผมได้เชื่อมเหล็ก เพื่อ ผมจะได้ใช้เป็นประโยชน์ครับ เมื่อผมได้ทำไม้ ผมไม่ได้ตัดไม้แบบ ไม่ได้มีความคิดอะไรตัดไม้เพื่อสร้าง ทำบ้านนี้มั่งสร้างนี้มั่งสร้างโน่นมั่งมีเป้าหมายครับ ชีวิตของท่านเอง พวกเรายังอายุน้อยก็ได้อายุมากก็ได้ครับผม ชีวิตเราถูกสร้างขึ้นมาโดยมีเป้าหมายอย่างชัดเจน เพื่อพระองค์ครับเพราะว่าพระองค์เป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสร้างพวกเราทุกคนเพื่อพระองค์เอา และพระองค์สร้างเพื่อพระองค์ สร้างเราเพื่อพระองค์อย่างไรเดี๋ยวก็รู้นะครับ ให้เราอ่านข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับโรมบทที่11ข้อที่36ครับ1 2 3เพราะสิ่งสารพัดมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน พระองค์ทรงสร้างพวกเราสร้างทุกสิ่งเพื่อพระองค์ เพื่อว่าพระองค์ก็จะได้รับเกียรตินะครับใน1โครินธ์บทที่31ก็ยังพูดถึงว่าเหตุฉะนั้นเพราะพระองค์ทรงสร้างเพื่อสร้างทุกอย่างสร้างเราเพื่อพระองค์เหตุเพราะฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทาน จะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า สิ่งนี้นะครับ มันก็จะมาถึงจบตรงนี้ พระองค์ทรงสร้างทุกอย่าง เพื่อพระองค์ เพราะฉะนั้นเราผู้ที่พระองค์ทรงสร้างเพื่อพระองค์นั้น จะได้ทำอะไรก็เพื่อพระเกียรติแด่พระองค์กินอะไรก็เพื่อพระเกียรติแด่พระองค์ไม่กินก็เพื่อพระเกียรติแด่พระองค์ทำอะไรก็เพื่อพระเกียรติแด่พระองค์ อย่างเช่นนั้นแหละครับเวลาเราจะพูดอะไรก็พูดเพื่อพระเกียรติแด่พระองค์ นี่คือสิ่งที่ เป็นเป้าหมายชีวิตของเราครับ เรามีเพื่อเป็นเช่นนี้ทำไมเป็นขนาดนี้กันนะครับให้เราอ่านอีกครั้งหนึ่งดูกันนะครับ1โครินธ์บทที่10ข้อที่31ครับเหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าทำไมเนาะมันจะยาวไปนิดหนึ่งนะครับ1โครินธ์บทที่10ข้อที่30ไม่ใช่22นะครับ22ถึง24นะครับอ่านดูด้วยกันคำหนึ่งสองสามเกียรติซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์นั้นข้าพระองค์มอบให้แก่พวกเขาเพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันณตรงนี้ที่เรานั้นพูดถึงพระเยซูกำลังพูดอยู่ครับในยอห์นบทที่16นะครับ พระองค์ทรงตรัสว่า เกียรติซึ่งพระเจ้าพระบิดาประทานแก่พระเยซูนั้นพระเยซูมอบให้แก่พวกเขาคือพวกเรา เกียรติของพระเจ้าเป็นของใครครับตอนนี้ ในข้อนี้พูดถึงว่าพระเจ้าพระบิดาทรงประทานพระเกียรติของพระองค์ให้กับพระเยซูและพระเยซูตรัสว่าพระเยซูเอาพระเกียรติที่พระองค์พระบิดาทรงประทานให้กับพระเยซูให้กับใครครับ ให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นพระเกียรติของพระเจ้าเป็นของ เราด้วยครับ เราเป็นคนอย่างนั้นเลยครับผม ดูเหมือนว่า ไม่เป็นคนอะไรเลย ไม่ใช่ครับ เราเป็นคนที่มีเกียรติ ระดับของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานเกียรติให้กับเรา แต่เกียรติของพระองค์ให้กับเราผ่านพระเยซูคริสต์เจ้า เราเป็นผู้มีเกียรติอย่างบริสุทธิ์ เราเป็นผู้มีเกียรติอย่างสุดยอดอย่างยิ่งเลยครับ นะครับ พระองค์พระเยซูทรงได้ทรงประทานมา ดังเช่นพระองค์กับข้าพระองค์ และพระองค์ทรงประทานเกียรตินี้ให้กับเราทำไมนะครับ ก็เขาบอกว่าข้าพระองค์อยู่ในพวกเขา และพวกพระองค์ทรงอยู่ในข้าพระองค์ เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ นี่นะครับ ในข้อพระคัมภีร์ยังพูดถึงว่า พระเยซูทรงประทานพระเกียรติของพระบิดาให้กับเรา เพื่อว่าเราจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า เราไม่ใช่เป็นสองต่อไปกับพระเจ้า แต่เราเป็นผู้ที่ร่วมอยู่กับพระเจ้าเลย กินข้าวโต๊ะเดียวกันกับพระเจ้า อยู่บ้านเดียวกันกับพระเจ้า ทำอะไรมีเกียรติเหมือนกันกับพระเจ้า เราเป็นผู้ที่ไม่เป็นคนธรรมดาอีกต่อไป เราจะเป็นผู้มีเกียรติอย่างเช่นนี้ เพราะว่าเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า เพราะเหตุนี้พระเจ้า พระบิดาทรงประทานพระเกียรติแก่พระเยซู และพระเยซูทรงประทานพระเกียรติแก่เรา เราได้เป็นเพื่อเราจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าอย่างเช่นนั้นแหละครับพี่น้อง ในข้อนี้นั้นก็ยังพูดถึงอย่างนั้น เพื่อพวกเขาจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ เพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา และพระองค์ทรงรักพวกเขาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ หมายความว่าพระเจ้าทรงรักเรา ข้าแต่พระบิดา ข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้นที่พระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์ อยู่กับข้าพระองค์ในที่ที่ข้าพระองค์อยู่นั้น หมายความว่าพระเยซูทรงอธิษฐานเพื่อสาวกของพระองค์จะได้อยู่กับพระเยซู ที่ที่พระเยซูอยู่คือแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า แผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งเป็นที่พระเจ้าทรงครอบครอง เราณตอนนี้อยู่อาณาจักรไทยครับ เราได้ชื่อว่าเป็นคนไทย แต่รู้ไหมว่าเราได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งครับ เราได้เป็นประชากรของพระเจ้าเช่นเดียวกัน เราอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าครับ คนไทยไปอยู่เกาหลีทำงานเหนื่อย คนเกาหลีใช้งานหนัก แต่ยอมทำงานเพื่อส่งเงินกลับมาเพื่อเลี้ยงชีพให้กับครอบครัว กลับไปทำงานที่เกาหลีเป็น10 ปี กลายเป็นคนเกาหลีไหมครับ ไม่ครับ ถึงแม้เขามีโอกาสโอนสัญชาติเป็นคนเกาหลี ใจลึกๆของเขายังเป็นคนไทยอยู่ดี เมื่อดารามาเยี่ยมที่เกาหลี เมื่อนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมที่เกาหลี เมื่อในหลวงเสด็จไปเยี่ยมประชากรไทยที่เกาหลี พวกนี้แหละครับคงจะมากราบไหว้ เพราะอะไร เพราะเขายังเป็นไทย อาณาจักรของพระเจ้าก็เป็นเช่นนี้ ไม่ได้อยู่จำกัดอยู่ในแผ่นดิน จำกัดอยู่ในการปกครองของพระเจ้าครับ พี่น้องเข้าใจหรือเปล่าครับ เราได้เป็นประชากรของพระเจ้าครับ เราจะเป็นประชากรของพระเจ้าตลอดเป็นนิจไม่เปลี่ยนแปลง ถึงเราจะเป็นเด็กลูกที่ดื้อดึง พระองค์ก็ไม่ทอดทิ้ง แต่อาจจะมีการตีสอนมั่ง เพราะอะไร เพราะรักครับผม ขอทบทวนคำหนึ่งที่ผมได้เคยพูดถึงมานะครับ ทบทวนหน่อยนะครับคำตรงข้ามของความรักคืออะไร นึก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 คำตรงข้ามความรักคืออะไรครับ หลายคนคิดว่าเกลียดครับ ผิดครับ เกลียดอีกหมายความว่าเขายังสนใจเขา มีอะไรก็มันจะสะดุดใจเรื่อยๆ เขายังสนใจเขาอยู่ แต่ความคำตรงข้ามความรักจริงๆ คือความไม่สนใจเลยครับ เฉย ไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรก็เฉยเลย ความรักคือสนใจครับ เพราะฉะนั้นเขาเกลียดก็เพราะว่าเขายังมีใจกับเขายังไง มันเกลียดได้ แต่เมื่อถึงเวลาที่มันเกินไปแล้ว คนไทยมักจะพูดกันว่าไงครับ มันตายจากเราแล้ว มันตายไปแล้ว หมายความว่าอะไรครับไม่สนใจแล้ว พูดก็ จบเลย นี่แหละครับความที่ แรงมากกว่าความเกลียด ไม่สนใจ นะครับพี่น้องครับพระเจ้าทรงสนพระทัย เราบ้างไหมครับ แน่นอนครับ เราเป็นคนที่ทำบาป ทรยศ กบฏต่อพระเจ้า แต่พระองค์ยังรักเรา เราได้เป็นลูกของพระเจ้า แต่พระองค์เราเมื่อเราได้เป็นลูกของพระเจ้าแต่ยังทำบาปพระองค์ยังมาตีสอนเรา มาพูดด้วยคำพูดที่ดีกับเราเพื่อเราจะได้กลับใจใหม่ก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเจ้า ยังรักเราอยู่อย่างไรครับ ในตรงนี้ก็ได้บอกว่า ที่พระองค์ก็ทรงรักเรานะครับเพื่อพวกเขาจะได้เห็นศักดิ์ศรีของข้าพระองค์ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ก่อนที่จะสร้างโลก ก่อนมีโลกมีขึ้นมานะครับพระบิดาทรงรักพระเยซู ก่อนสร้างโลก ก่อนที่โลกจะมีครับพระองค์ทรงมีแผนการสำหรับชีวิตของเรา ที่เราอยู่ ไม่ใช่เพราะเป็นบังเอิญพระองค์ทรงแผนไว้ก่อนจะสร้างโลก เวลาเราจะสร้างบ้าน เราต้องคิดก่อน แล้วค่อยสร้างขึ้นมา เช่นเดียวกันพระองค์ทรงคิดไว้แล้วว่าพระองค์จะสร้างชีวิตเราในเวลานี้ สมัยนี้ ที่ประเทศไทยนี้ ในจังหวัดสงขลานี้แหละครับ เราไม่ได้เกิดมาเป็นบังเอิญ เราเป็นผู้มีเกียรติ เป็นเกียรติของพระเจ้า พระองค์ทรงให้เกียรติเราอย่างเช่นนี้นะครับทำไมพระองค์ทรงสร้างเราประมาณนั้นทำไมพระองค์ทรงแผนชีวิตของเราขนาดนั้น ในข้อพระคัมภีร์ที่เมื่อกี้ได้อ่านนั้นก็บอกว่าเพื่อพระองค์ครับ เพราะพระองค์ทรงสร้างทุกอย่างเพื่อพระองค์ใน1ยอห์นบทที่1ข้อที่3ครับก็ได้เขียนไว้ว่า1 2 3สิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินนั้นเราก็ประกาศให้พวกท่านรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้มีสามัคคีธรรมกับเราและเราก็มีสามัคคีธรรมกับพระเจ้า และกับพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ การที่เราพระองค์ทรงสร้างเราเพื่อพระองค์นั้น หมายความว่าไม่ใช่สร้างเพื่อพระองค์ก็จะใช้แล้วก็ทิ้งไม่ใช่ ในข้อนี้มันบอกว่าอะไรครับพระองค์ทรงสร้างเราเพื่อเราจะได้มีการ สามัคคีธรรมกับพระเจ้า พี่น้องเข้าใจคำว่าสามัคคีธรรมไหม ถ้าพูดง่ายคือเป็นเพื่อน พระองค์สร้างเราให้เป็นเพื่อนของพระองค์ พูดด้วยกันเล่นด้วยกันกินด้วยกันอยู่ด้วยกัน มากยิ่งกว่านั้นพระคัมภีร์ยังพูดถึงว่า เราเป็นเจ้าสาวของพระเยซู พระเจ้าเป็นสามีเราเป็นภรรยา เราจะเป็นหนึ่งเดียวกัน ขนาดนั้นเลยครับ พระองค์ทรงสร้างเราให้สนิทสนมกับพระเจ้า มันไม่ใช่เป็นของที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉย แต่พระองค์ทรงสร้างให้เราเป็นเพื่อนของพระองค์ เราได้เกียรติอย่างเช่นนี้ เพื่อพระองค์ พระองค์ทรงสร้างเราอย่างนี้เพื่อพระองค์นี้หมายความว่า พระองค์ทรงต้องการให้เรามีความสุขแล้วเราก็จะได้บอกว่าขอบคุณพระเจ้า นี่แหละครับเป็นการให้เกียรติ มีหลายคนเนาะ เด็กๆลองพูดดูสิ เวลาพ่อแม่สอนยังไงเวลามีคนเอาของมาให้กับเราพ่อแม่สอนเราว่าไงครับ รับเฉยไหมอ่ะ ถ้ารับเฉยพ่อแม่ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะใช่ให้ขอบคุณก่อน ขอบคุณครับแล้วก็เอามารับมา โตขึ้นมาเราขอบคุณกันบ้างไหมครับ แย่แล้วเรียนมาตั้งแต่เป็นเด็กเล็กๆเด็กที่ต้องเริ่มหัดพูดไปเราก็หัดไปแล้วว่าขอบคุณขอบคุณอยู่ โตแล้วไม่ขอบคุณได้ไงครับ เช่นเดียวกัน เราครับ การที่พระองค์ทรงสร้างสารพัดทุกสิ่งเพื่อเรานั้น เพื่อเราจะได้ขอบคุณพระเจ้า ไม่ใช่เป็นหนี้ไม่ใช่เป็นแบบที่เป็นขอทาน พระองค์ทรงให้เป็นของเราให้เราเป็นเจ้าของทุกสิ่งนี้ แต่ใจของเราควรจะขอบคุณนะฮะเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ก็ทรงชื่นใจเมื่อกี้เราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้ากันใช่ไหมครับ ใครร้องเพลงมั่ง ร้องทุกคนใช่ไหมครับใช่ พี่สันก็ยังยกมือยังสูงเลยครับใช่ได้ยินเสียงของพี่สันอย่างชัดเจนเลยถือไมค์ไว้ พี่น้องเราสรรเสริญพระเจ้านี่คือสรรเสริญ คำสรรเสริญนี้ถ้าว่าพูดถึงภาษาฮีบรูต้นฉบับของพระคัมภีร์นะครับก็บอกว่าฮัลลาครับ เราเคยได้ยินว่าฮาเลลูยาใช่ไหมครับ ฮัลลัล ฮัลลัลฮัลลัลแปลว่า สรรเสริญครับ อูยาซาเลอูยาอูยานี่คือ พวกเราครับ พวกเราสรรเสริญพระเจ้าเขาเรียกว่าฮาเลลูยา นะครับ เราสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญแปลว่าชมเชยครับ โอ้วันนี้น้องใส่เสื้อสีเหลืองมาสวยจัง นี่สรรเสริญคือคำชมครับ เอ้ยฝาแฝดใส่เสื้อเหมือนกันเลยน่ารักจังนี่คือสรรเสริญ พอได้ยินแล้วรู้สึกไม่ดี อย่างนั้นไหมอ่ะไม่เรารู้สึกดี เขาสนใจเรา เขารู้สึกเห็นด้วยกันกับที่เราใส่เสื้ออย่างนี้มา เราชมเชยพระเจ้า ว่าพระองค์ทรงทำอะไร เมื่อทุกวันอาทิตย์ที่เรามาร่วมกันอยู่ที่นี่เราก็จะชมเชยพระเจ้ากันขอบคุณพระเจ้าที่แนวโน้นนั้น เราเตรียมไว้ก็ดีครับผม เพื่อว่าเราจะได้ชมอย่างแบบละเอียดและก็อย่างถูกต้องด้วย ไม่ใช่มีกล้องมาปุ๊บ อะไรพูดไปโดยไม่ได้คิดอะไร ไม่เราควรจะ ย้อนหลังแล้วก็นึกตัวว่าพระองค์ได้กระทำสิ่งดีอะไรกับเรากับอะไรและเราก็ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งนั้น รู้ว่าพี่น้องก็ได้ทำกันบ้างนะครับแต่อยากให้เตรียมดีกว่านี้เพราะว่าเรากำลังพูดกับพระเจ้า ไม่ได้พูดให้มนุษย์ฟัง นะครับ อย่างเช่นนี้แหละครับ เมื่อเราขอบคุณพระเจ้าพระองค์ก็ทรงชื่นชอบพระทัยและพระองค์ก็ทรงอวยพรเรา ไม่มีอะไรมากกว่านี้ ไม่ต้องใช้คำราชศัพท์ที่สูงสูงและยาก เราพูดสิ่งไหนที่อยู่ในใจพูดกับพระเจ้าพระองค์มีหูครับเพราะอะไร พระองค์เป็นผู้สร้างร่างกายของเราครับพระองค์หูของเราก็เป็นของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นพระองค์มีหูที่จะฟังอยู่ครับ คนต้องอยู่หน้าหรืออยู่ที่ ถือมือถือเท่านั้นถึงจะฟังเสียงของเราได้ แต่ พระเจ้าไม่ต้องมี มือถือไม่ต้องจำกัดอยู่ที่นี่อยู่ที่นั่น เราไปอยู่ที่ไหนก็ตามเวลาไหนก็ตามไม่หยิบโทรศัพท์ก็ตามพูดกับพระเจ้าพระองค์ฟังเราทุกที่ทุกครั้งทุกเวลา เราก็พูดกับพระเจ้า เมื่อลูก เดินที่มืดๆ กลัวร้องบอกว่า ลุงเพื่อนบ้านขอช่วยด้วยทั้งที่พ่ออยู่ข้างๆนี้พ่อใจดีใจไหมครับ ดีใจตรงไหนอ่ะพ่ออยู่ข้างๆของลูกแต่ลูกไม่ขอพ่อแต่ขอลุงข้างบ้าน เป็นไปได้อย่างไร พ่อก็คงไม่พอใจไม่มีความสุขเท่าไหร่หรอก เช่นเดียวกันครับพระเจ้าอยู่กับเราพระองค์ทรงสนพระทัยกับเรา เราพูดอะไร พระองค์ก็ฟังเราเดือดร้อนอะไร เราทูลกับพระเจ้าพระองค์ก็ทรงฟังเช่นนั้น และเพื่ออะไร พระองค์ฟังเราเพื่ออะไรพระองค์จะประทานสิ่งนั้นเพื่ออะไรเพื่อ พระองค์เอง เราจะได้ขอบคุณพระองค์ เมื่อเราขออะไรเราไม่ใช่เป็นขอทาน แต่เราต้องการอะไรก็ขอกับพระเจ้าพระองค์ก็ยินดีที่จะพิจารณาที่จะให้กับเรานี้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระองค์ รู้สึกเกียรติได้รับเกียรติ ลูกมาขอกับพ่อพ่อก็ให้มีความสุขครับ แต่ลูกไปขอกับลุงข้างบ้าน ทั้งๆที่พ่ออยู่ในบ้านนี้ ไม่เป็นเกียรติแก่พ่อ เข้าใจไหมครับ เราขอกับ พระบิดา พระบิดาทรงประทานมาก็เพราะว่าเรารักกันไว้ใจกัน เรามีการสามัคคีธรรมกัน เราสามารถจะทูลขออย่างเช่นนี้ได้เพราะเหตุนี้แหละครับเราประกาศข่าวประเสริฐ เราประกาศข่าวประเสริฐให้คนทั้งหลายรู้จักพระเยซูเพื่อเขาจะได้มีสามัคคีธรรมกับเราและไม่ใช่สามัคคีธรรมกับเราเท่านั้นให้สามัคคีธรรมกับพระเยซูด้วย และจะมีความรักกันอย่างมากขึ้นสมบูรณ์ขึ้นกันอย่างเช่นนั้นนะครับ ให้เราอ่านดูด้วยกันนะครับทำไมพระเยซูทรงรักขนาดนั้น1 2 3เพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านไว้แล้วด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิด เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งพระเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิตเรา แต่เมื่อเราทำบาป พระเยซูก็ทรงมาซื้อเราจาก ความตายและความบาป จ่ายค่าครับ การจ่ายค่าคือการ สิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขน หลั่งไหลพระโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์ในการล้างเรา เพื่อเราจะได้เป็น ลูกของพระเจ้าเพื่อเราจะได้มาสามัคคีธรรมกับพระเจ้าการสามัคคีธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ให้เราอ่านดูอีกครั้งหนึ่งครับ1 2 3มนุษย์เรามีชีวิตเพื่ออะไร มนุษย์เรามีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าและร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์เป็นนิจใช่ครับ เรามีชีวิตเรามีเป้าหมายชีวิตของเรา เพื่อเราจะได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่ใช่แค่นี้เราจะร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์เป็นนิจ เพื่อเป็นเช่นนี้พี่น้อง เรา อ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานและเดินทำทุกอย่างพร้อมๆกับพระเจ้าเวลาเราไปทำงานที่บริษัทที่ทำงานของเราเราก็ทำกับพระเจ้าเพราะว่าพระองค์เป็นผู้วางสิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ทรงช่วยเราเพื่อเราจะได้ถวายเกียรติพระเจ้า นะครับไม่ว่าเราทำอะไรถวายทำนี้เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเช่นกันครับให้เราอ่านดูด้วยกันนะครับ1 2 3มีชีวิตเพื่อลองถามดูสิครับว่ามีชีวิตเพื่ออะไรของคนข้างๆครับ